ครับผมก็ใกล้จะเอ่อถึงช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะครับ แล้วก็ใกล้จะถึงช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วด้วย ก็อยากจะอวยพรให้ทุกคนในที่นี้นะครับ ว่าขอให้ทุกๆคนมีความสุขกับอีกไม่กี่วันที่เหลือแล้วนะครับ ใช่อีกหนึ่งเดือนนิดเดียวก็
เดี๋ยว
ใน
ไม่ใช่หมายถึงในปีนี้ครับในปีนี้โทอย่าแซวสิ
ในปีนี้ อ๋อในปีนี้ อืม
ครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีความสุขกับค่ำคืนนี้ด้วยครับ เพราะว่าทาง Bvlgari นี่จัดสวยงามมากๆจริงๆครับ
สวยงามมากๆ ขอบคุณมากๆครับ ขอเสียงปรบมือให้กับNuNewด้วย เดี๋ยวจะให้ถ่ายรูป แต่จริงๆ แล้วเมื่อสักครู่นี้เฮียเมื่อกี้เฮียกระซิบมาบอกเลยว่า คือคริสต์มาสมีวันเดียว แต่คิดถึงNuNewคนเดียวอะมีทุกวัน ขอบคุณมากครับNuNewครับ อึ้งเลย <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวให้ถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีเลยนะครับNuNewอยู่ต่อบนเวทีเลยนะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยครับ Up next, please join us for the photo session.
ครับ
I'd like to invite